แถวนี้เยอะบอกสิ
พี่
อะไรนะ
นะอย่าไปเชื่อพี่ Yupin นะพี่แกมีกิ๊กเยอะ
เออเออนั่นละนั่นละ
มีกิ๊กเยอะแต่ก็มีอยู่ในใจคนเดียวเด้อเราต้องเลือกหนึ่งเด้อ
ไม่ใช่วะเนี่ยไม่ใช่วะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่แกกินเยอะหนู
เออ ใช่
มันก็ขายไป
อะไรนะ
ตอนนี้ขายได้เลยขายไปเลย
เออ
ขายนางไปเลย
โอ้ยอย่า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 ขายอย่าขาย
แกแอบกินผู้ชายเยอะนะ
โอ้ยพูดเนาะไม่มีจริงหรอกอย่าไปเชื่อเขาเด้อที่รักเด้อ
ไปกินที่ไหนไปด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เออใช่วันนั้นแกไม่
คุณไพบูลย์สวัสดีค่ะ
ด้วย ใส่ถุงคนเดียว
นายเสรีคุณเสรีสวัสดีครับคุณไพบูลย์
ถุงอะไร
ผู้ใดมาแล้วก็ขออันขอบคุณเด้อค่ะที่แชร์
พี่เป็นปิดได้แล้วไม่เอาไม่เอา
ที่แชร์แชร์ไปใต้ต้นไม้แชร์ไปใต้ต้นทุเรียนแชร์ไปใต้ส้วมแชร์ไปใต้ต้นอะไรก็แชร์ให้ยายอยู่พี่นี่เด้อค่ะ
พี่บาย ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวเจ้าเขาจะคุยกันเจ้าไปยืนตรงนู้นไป
โอ้ผิดค่ะ
ไปไปไปพี่ไปจบแล้ว
เขาไล่แล้วเขาไล่แล้วเขาไล่แล้ว เอาจะจบแล้วเขาไล่หนูอีก1 นาทีเดียวโอ้ยมหาลัยกูยืนแมนอยู่ตรงนี้แล้ว
คุยกันเองก็ได้
อีก1 นาที
โอเคเอานาทีเดียวนะ
อีก1 นาที เออนี่ ยังอยู่น้ำเลขานี่
เอาไปถ่ายทาสอย่างอีเจี๊ยบแต่มันเป็นทาส
นี่อันนี้คือทาสรับใช้ เอาไม่ใช่ทาสอย่าไปว่าน้องเขาเป็นทาส
สวยนะเนี่ย
เลขาเลขาเลขาพี่ Yupin
เลขาคนนี้อดทนมากนะจ๊ะเนี่ย
เลขาคนนี้อดทนทุกสิ่งทุกอย่างเลย
สิ่งทุกอย่าง อันนี้เอา
วันไหนเจ้านายไม่มีอะไรกินทำกับข้าวไม่เป็นก็อุตส่าห์ทำให้ตีห้า
อดทนทุกสิ่งทุกอย่าง
ยายบ่ายตีห้าก็เขาไม่หอยไว้หน้าบ้านอันลูกพี่น่ะนอนสลบสลายอยู่ตรง
แต่เนี่ยเองเนี่ยต้องมาเลี้ยงดูให้ดีนะเนี่ย
เลขาอีหลีค่ะเลย
ถ้าเจ้าไม่มีเจ้านี่เจ้าหมดเวลาเลยเนี่ยไม่มีใครเอาได้เจ้าได้แล้วเขาหนีหมดแล้วเขาหนีเจ้าหมดแล้ว
เอาพูดให้เพื่อนฟังสิว่าเขาหนี Yupin หมดแล้ว
เขาหนีหมดแล้ว Yupin อ่ะพอ Yupin อ่ะได้ยูทูบวัดวันวัดคืน ไม่ทำไมเลย
ตายมัน
แล้วคนเมืองไทยน่ะจะหลอกมันเด้อจะไปหลอกมันมากมายนะ
โอ้ย
เพราะมันเป็นทาสในเรือนเบี้ย
จริง
ไอ้ Yupin มึงจบเถอะ
หลงก็หลงเขาค่ะหลงก็หลง
ใครจะมาหลอกค่อยยายบาย
มึงจบ
รู้ ความหวาน
ปิดได้แล้วมึงอะโอ๊ยสนุกเถอะ
อะไร
แล้วหลอกไปทำอะไรเหรอ
เจี๊ยบมันเป็นทาสในเรือนเบี้ย
เอา
จะบัดก็ดูอีกแล้ว
โอ้ยค่ะ
ไอ้กู
หลงนี่ฝรั่งก็เห็นหน้ากันไง
มันชุบเป็นใส่เจ็ดชุบ ไอ้มันไม่บอกแหละ
โอ้ย
อยากจะเยี่ยวแตกไปเลย
มัน
พี่หมูซื้อคืนสีชมพูสีเขียวสี
จ้า
ลูกเกดสาวเราสวัสดียายน้องอีคิว
น้ำเงินสีทองสีอะไรนะ ขายไปหลวงไม่ขายให้หลวงหลวงไม่ถึงนะพี่อ่ะ
จ้าเองเคยโดนหลอกไหมเนี่ยที่ว่าคุณหนุ่มสมัยคุณหนุ่มสาวมันไปเห็นหน้าเขา
พี่บอก แกมีเจ็ดชุดไม่ใช่กูซื้อให้กูใส่คนเดียว
ซื้ออะไร
ถ้าหนูใส่แล้วหนูก็นอนทั้งคืน
เออ
อันชุดที่ใส่แล้ว
เนี่ย ถามมันดูดิถามเนี่ยหนูต้องไปใช้คนเดียวอ่ะ
คือไม่ได้นอน
จะลงแล้วเด้อค่ะเพื่อนด่าแล้วโอ้ย
เนี่ยคุณน้อง คืน
เอาไหม
คืนค่ะคืนอย่าลง
บอมันโดนแล้วแหม
พอบ่ฮู้เรื่องเด้อจะเว้าอีหยังแต่
แมนโอ้ยพอสมชายก็มายาย Yupin สีลงแล้วแก เดี๋ยวจะลงแล้ว
ผู้ยิบ
ขอบคุณนั่งเฮ็ดอปอ
จะคุยกัน
นางเฮ็ดแอแปะเป็นตาฮักหลาย
อะไรนะแอปแม่
พอสมชายยาย Yupin เห็นผมบ่เห็นค่ะ เห็นค่ะ
นั่งแอป
โอ้ย
แล้วมันเป็นบ้าแล้ว
เห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ
เอา สอนเอาพูดเราดู เอา มึงตอบสอนกูสิเอาอะไร เอาเป็นบ้าละล่ะ
ถูกต้องเอาเป็นบ้า
เอาอายุ
I'm fine thank you
เอาเป็นบ้าละล่ะ
คิดอีกแล้วเนี่ย กระเพาะปลา
ยังไม่ได้กินไง
เอาเลย
ตรงไหนที่มันเป็น
โอ้พี่เพชรในใจสุดงาม
มัน
ไม่ได้มา คนก็น้ำนี่แล้วเนาะ คนก็น้ำก็ใส่น้ำก็
มันจะหายแล้ว
ร้องก็ใส่กัน ผมไม่ได้
จับผมบ้างไม่รู้
ลงแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะถ่ายมาทีหลังแล้วค่ะนิมนต์นิมนต์เขานิมนต์แล้วค่ะ
บอกเขาว่าเจอกัน2 ทุ่มสิ
เจอกัน2 ทุ่มใช่ไหมน้องตาบอกเพื่อนให้พี่หน่อย
เจอกัน2 ทุ่มค่ะ ยายยุพินจะใส่ชุดว่ายน้ำเต้นอาโกโก้
เอาอีกยาย
เปิดเพลง
เต้นโชว์เลย อันนี้ก็สวยใช่ไหมเพื่อนเชียร์นะ บอกว่าให้โชว์นมให้โชว์นม
เสียงเพลงเข้าไม่ได้
โชว์นม
เสียงเพลงเข้าไม่ได้
เสียงเพลงเข้าไม่ได้
เขาตัดกระดูดออกบางทีนะ
อะไรนะ
เสียงเพลง
เสียงเพลงไม่ได้เนาะ
สิทธิ์งานลิขสิทธิ์
เออเอาโบกไม้โบกมือนะคะ ทุกคน ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ให้เราใส่
นะคะ ยายอาริสก็โบกไม้โบกมือขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณดวงตาสวรรค์ค่ะ
ไม่เกิน7 คำ
อืม
โทรศัพท์ใครดังเอาเลย
เออ